เอ่อพอเราได้ยินอะไรมาปั๊บเนี่ย วิธีสังเกต สมมุติผมได้ยินมีคนพูดว่า พี่อะทำไมทำแบบเนี้ย ไม่เข้าใจน้องเลย ผมก็จะ ถ้าผมตัดสิน ว่าพี่ไม่เข้าใจแล้วน้องเข้าใจพี่ไหมไหมคุณจะเข้าใจฉันบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือคนบอกว่าเนี่ยทำงานหัวหน้าหัวหน้าไม่ให้กำลังใจลูกน้องเลย แล้วมันสมควรจะให้ให้กำลังใจหรือเปล่าเพราะว่าในหัว
ตัดกันตัวเลยคนนี้
ในหัวเรามีการตัดสินอยู่ว่าก็มันทำตัวอย่างนี้ ทีนี้ถ้าถ้าเราจะพูดในในแบบนี้ก็คือว่าแล้วเราอยากจะเป็นคนที่คนอื่นอยากทำงานด้วยหรือเปล่า
อืม
อ่าแล้วเราจะทำไงในสื่อสารสันติเนี่ยเราเราไม่ได้เราไม่ได้เน้นการหยุดตัดสินเนาะ แต่เราเน้นให้เห็นว่าการตัดสินน่ะ
อืม
กับการสังเกตเนี่ยมันมีผลแตกต่างกันในเรื่องของความสัมพันธ์ยังไง และถ้าเราตัดสินก็ขอให้เรา แปลขอให้เราเรียนรู้ที่จะแปลเปลี่ยนการตัดสินกลายเป็นการสังเกตหรืออย่างน้อยบอกกับตัวเองได้ว่า โอ้ยเนี่ยคุณผมเห็นผมได้ยินคุณพูดแบบนี้นะในหัวผมก็เลยคิดว่า คุณเป็นอย่างนี้นะ แต่จริงๆคุณอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะแต่เราตัดสินแล้วเราก็มาดูว่าที่เราตัดสินนั้นเรารู้สึกหรือต้องการอะไรจริงๆเออใช้กำลังตัดสินคนนี้ไม่มันนิสัยไม่ดีมันพูดไม่ดีอย่างเงี้ย ฉันไม่ชอบมันเลยเพราะอะไรโอ้ฉันฉันอยากฉันอยากได้ความอ่อนโยน ฉันชอบความอ่อนโยนนั่นเอง